สุริยะหารือความร่วมมือไทยจีน รถไฟไฮสปีด เร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จ ชวนลงทุนสะพานรถไฟข้ามแม่น้ำโขง อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel สี่สิบเจ็ด นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ช่อง Kowitchanel จะนำข่าวสารเกี่ยวกับกระทรวงคมนาคมและการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับท่านผู้ชม ก่อนไปรับชมคลิป ฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel สี่สิบเจ็ด ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม ไปกัน สุริยะ ร่วมหารือ พัฒนาการขนส่งยั่งยืนระหว่างไทยจีน กระชับความสัมพันธ์ครบรอบ ห้าสิบ ปี ประกาศเดินหน้าดันไฮสปีดแล้วเสร็จตามแผน ในปีพ.ศ. สองห้าเจ็ดหนึ่ง พร้อมชวนร่วมศึกษาก่อสร้างสะพานรถไฟข้ามแม่น้ำโขง หวังเชื่อมด้านคมนาคมไร้รอยต่อข้ามประเทศนะครับ นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เปิดเผยในการประชุมณกรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองห้าหกเจ็ด การพัฒนาการขนส่งอย่างยั่งยืน ถือเป็นประเด็นสำคัญในปัจจุบัน เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ ส่งผลให้หลายประเทศต้องประสบกับปัญหาภัยพิบัติต่างๆนะครับ โดยปัญหาดังกล่าวส่งผลให้เกิดความเสียหายต่อโครงสร้างพื้นฐาน เช่น ไต้ฝุ่นยากิ ที่สร้างความเสียหายต่อพุทธมณฑลไหหนานที่จีน ตลอดจนสถานการณ์น้ำท่วมทางเหนือของไทย ซึ่งสร้างความเสียหายต่อบ้านเรือน และโครงสร้างพื้นฐานต่างๆอย่างมาก รวมถึงปัญหาด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ อันเป็นปัญหาส่งผลกระทบต่อทุกประเทศอย่างไร้พรมแดน ทุกประเทศจึงควรตระหนักถึงความสำคัญของสภาพแวดล้อม เพื่อช่วยป้องกันทรัพยากรที่มีคุณค่าไว้นะครับ ขณะเดียวกันในงานประชุมดังกล่าว ยังกล่าวถึงความร่วมมือในโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีน ซึ่งทั้งฝ่ายไทยและจีนเห็นพ้องต้องกันว่า อยากให้โครงการรถไฟความเร็วสูงสายนี้ประสบผลสำเร็จ ซึ่งขณะนี้จากจีนตอนใต้ คุนหมิงไปเวียงจันทน์ สปป.ลาว เปิดใช้งานมาแล้ว สอง ปี มีจำนวนผู้โดยสารและการขนส่งสินค้าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง หากการเชื่อมต่อดังกล่าวสามารถเชื่อมต่อไปยังไทยได้ จะเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศได้นะครับท่านผู้ชม นายสุริยะกล่าวต่อว่า ตนยังได้แจ้งให้ฝ่ายจีนทราบว่า โครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนระยะที่หนึ่ง ช่วงกรุงเทพถึงนครราชสีมา มีความคืบหน้าไปแล้วมากกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คาดว่าจะแล้วเสร็จในปีพ.ศ. สองห้าเจ็ดหนึ่ง และคาดว่าจะเริ่มโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงระยะที่สอง ช่วงนครราชสีมาถึงหนองคาย ในปีพ.ศ. สองห้าหกแปด ซึ่งถือเป็นโอกาสอันดีในการเฉลิมฉลองครบรอบความสัมพันธ์ทางการทูตไทยและจีน ครบรอบ ห้าสิบ ปี อย่างไรก็ตาม ตนขอให้รัฐบาลจีนพิจารณาให้ความช่วยเหลือการก่อสร้างสะพานรถไฟข้ามแม่น้ำโขงจากสปป.ลาวมายังประเทศไทย เพื่อให้เกิดการเชื่อมต่อที่สมบูรณ์โดยเร็วนะครับท่านผู้ชม ขณะที่เส้นทางการขนส่งสินค้าระบบราง ทางจากเมืองโม่หานในจีนผ่านสปป.ลาวมายังอำเภอเชียงภาคเหนือของไทย ขณะนี้มีส่วนที่ขาดหายในสปป.ลาว ระยะทางประมาณ สองร้อย กิโลเมตร และได้ขอให้รัฐบาลจีนพิจารณาก่อสร้างเส้นทางรถไฟทางคู่ในส่วนที่ขาดหายดังกล่าวด้วยนะครับ เพื่อมาเชื่อมต่อกับเส้นทางรถไฟทางคู่ของไทยที่อยู่ระหว่างก่อสร้าง เส้นทางเด่นชัยถึงเชียงของ คาดว่าจะแล้วเสร็จในอีก สี่ ปีข้างหน้า โดยเส้นทางรถไฟสายนี้จะเป็นประโยชน์กับการขนส่งสินค้า โดยเฉพาะจากจีนตอนใต้ออกสู่มหาสมุทรอินเดียที่ท่าเรือระนองนะครับท่านผู้ชม ด้านนายเหอหลีเพิ่ง รองนายกรัฐมนตรีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนกล่าวว่า ตนมีความประทับใจที่มีรัฐมนตรีด้านการขนส่งจากหลายประเทศ มาเข้าร่วมประชุม จี เอส ที เอฟ สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้ พร้อมเน้นย้ำถึงความสำเร็จของการบรรลุเป้าหมายในการพัฒนาการขนส่งอย่างยั่งยืน ตามแนวทางเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติ สองพันสามสิบ หรือ เอส ดี จี เอส เพื่อรับมือกับสถานการณ์ความเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ และด้านสภาพอากาศ ซึ่งต้องอาศัยการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่ง เพื่อให้รับมือได้อย่างเท่าทันสภาวะโลก จีนในฐานะประเทศที่ประสบความสำเร็จด้านการคมนาคมขนส่ง จะมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาผ่านการส่งเสริมความร่วมมือด้านการขนส่งที่ยั่งยืนระดับโลกนะครับท่านผู้ชม โดยในการประชุมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้ประเทศจีนและประเทศเพื่อนบ้านให้ความสำคัญกับการพัฒนาด้านการขนส่งที่ยั่งยืน โดยยึดหลักการตามเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น สองพันสามสิบ เป็นโอกาสสำคัญที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและผู้แทนหน่วยงานด้านการคมนาคมขนส่งจากประเทศต่างๆ จะได้ร่วมกันผลักดันการพัฒนาด้านการขนส่งอย่างยั่งยืนอย่างจริงจัง รวมกันสร้างระบบขนส่งชนบทที่เป็นธรรม ครอบคลุมและยั่งยืน เพื่อสร้างสภาพแวดล้อม การเดินทางที่ปลอดภัยและสะดวกสบายสำหรับทุกคน นอกจากนี้ยังช่วยส่งเสริมการพัฒนาขนส่งที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ และสร้างเครื่องยนต์ใหม่สำหรับเศรษฐกิจระดับต่ำ และเสริมสร้างความร่วมมือด้านการกำกับดูแล และการตอบสนอง ฉุกเฉิน รวมถึงการสร้างโลจิสติกส์และห่วงโซ่อุปทาน ที่ยืดหยุ่นระหว่างประเทศ เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนทางระบบนิเวศ ก่อเกิดการพัฒนาพลังงานใหม่ที่จะช่วยเร่งการเปลี่ยนผ่านสีเขียวและคาร์บอนต่ำในภาคการขนส่งระดับโลกด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารล่าสุดนะครับ ที่กระทรวงคมนาคมของประเทศต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสปป.ลาว ประเทศจีน ประเทศไทยนะครับท่านผู้ชมที่เข้าประชุมเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน พศสองห้าหกเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ ที่ประเทศจีนนะครับท่านผู้ชม ก็จะเป็นผลักดันโครงการของรถไฟความเร็วสูงไทยจีนนะครับ แล้วก็จะมีโครงการต่างๆที่อยู่ระหว่างการพิจารณาศึกษานะครับท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นสะพานรถไฟข้ามแม่น้ำโขงไปสปป.ลาวเชื่อมต่อจีนนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้หากท่านชอบ ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel สี่สิบเจ็ด ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel สี่สิบเจ็ด ขอขอบคุณครับ